สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอฟ ซี ของบาวยุยเนาะครับเนาะ นี่ก็เพิ่งกลับมาจากตลาดครับเพื่อนๆครับ หลังจากปีใหม่เนาะครับเนาะฉลองปีใหม่กันเสร็จกะเฮากะ มา ค้าขายกันต่อครับเพื่อนๆครับ เพิ่งกลับมาจากตลาดมื้อนี้รถหลายหลายครับ ของกะหายากเนาะครับเนาะ นี่พาเพื่อนๆมาเบิ่งเนี่ยครับมะม่วงครับ มะม่วงเป็นมะม่วงอันนี้เป็นฟ้าลั่นเป็นเบอร์แตกครับนี่ครับ ถ้าแตกสภาพแบบนี้นี่เขาจะเอามาทำบ๊วยครับนี่ครับ ถ้าบ่แตกมันก็ สามสิบ สามห้าราคาเนาะครับเนาะอันนี้ก็สิบกว่าบาทครับเนี่ยราคาก็จะถูกลงมาแน่เขาก็จะมาปอกเปลือกแล้วก็ทำบ๊วย ลดต้นทุนเขานะครับเนาะ แตกแต่ว่าเป็นแตกขาวครับนี่ครับ แตกขาว นะครับ แตกขาวๆแตกใหม่ๆเลย นะครับ เราก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะนี่ แตกใหม่ๆครับ ปอกเปลือกออกแล้วก็ ทำมะม่วงบ๊วย อร่อยอร่อย สูตรของบ่าวยุ้ยเองเนาะครับเนาะ ราคาก็อันนี้ก็ถูกแล้วครับนี่ ร้อย ร้อยยี่สิบบาทแต่ก่อนนี่สองร้อยกว่า ก็มีช่วงถูกช่วงแพงเนาะครับเนาะ แตงโมครับ ราคาก็ บ่อยู่โตดอกครับขึ้นขึ้นลงลงเนาะครับเนาะ อันนี้ซื้อมาได้ในราคา สี่สิบบาท อัปเดตราคาเนาะครับเนาะช่วงหลังปีใหม่ อันนี้เป็นสับปะรดครับ ก็ อันนี้ก็ขึ้น ราคาก็ยังสูงอยู่ครับเนี่ยครับ ยี่สิบบาท บ่าวยุ้ยก็จะพาเครื่อง พาเครื่อง เนาะครับเนาะ สับปะรด ภูเก็ต แล้วก็ส้ม อันนี้เอามาคั่นน้ำครับ คั่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะครับเนาะ นี่ หวานๆครับส้มน้ำตาล ถุงหนึ่งก็ประมาณสิบกิโลครับ อันนี้ได้มาประมาณ ร้อยห้าสิบบาทเนาะครับเนาะ คั่นได้ก็สิประมาณ สิบถุงนี่แหละครับเนี่ย สิบถุงขายถุงละยี่สิบห้าก็ได้กำไรอยู่ ในร้อยหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็หลายๆอย่างครับผสมผสานกันไป กำไรนิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็เป็นมะม่วงเป็นแก้วขมิ้นครับเพื่อนๆครับ ช่วงนี้ก็ราคาก็สิบกว่าบาทเนาะครับเนาะ ราคาก็ย่อมเยาอยู่อันนี้ก็ขึ้นๆลงๆคือกันละครับราคาบ่ตายตัว แก้วขมิ้นเนื้อเหลืองๆเขาได้สมมาเขาก็มาล่างครับนี่ครับ ล่าง เตรียมคั่น มื้อเช้าเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งครับ พอดีว่าขายก๋วยเตี๋ยวพร้อมครับนี่ครับ ยอดงามๆเลยครับ วันนี้ก็มาเบิ่งครับชมพู่ครับ นี่ก็หายากคือกันครับนี่ครับ นี่อันนี้เป็นเบอร์ตำหนิครับ บ่าวยุ้ยเอามาเอามาพาเนาะครับเนาะ เอามาพา ราคาก็อยู่ที่สามสิบบาท กิโลหนึ่งสามสิบบาท ราคา ราคาถูกสุดแล้ว <laughs> ถ้าบ่แม่นเบอร์ตำหนินี่ก็เบอร์ตำหนิเบอร์แตกจังซี่นะครับเนาะนี่มันจะแตกแบบนี้ครับ หวานเจี๊ยบเลยครับนี่ ถ้าบ่แม่นเบอร์ตำหนิก็บุญละครับห้าสิบบาทหกสิบบาทบุญละครับ ต่อกิโลเนาะครับเนาะอันนี้บ่าวยุ้ยได้มากับสามสิบบาทยี่สิบแปดบาทสามสิบบาทประมาณนี้เนาะครับเนาะเฮาก็ย่างเลือกซื้อ มาอัปเดตราคาครับเนี่ยนะครับประมาณนี้ครับเพื่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ